せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
นิยายเรื่องนี้นางร้ายยืนหนึ่ง บทที่ 29 ยังดีที่เขาเป็นบุรุษใจดำแต่รักษาคำพูด เพราะท้ายที่สุดเขาก็นั่งรออยู่ในรถม้าจนเธอแบกสังขารมาถึง ส่วนเสี่ยวซีนั้นนั่งไปกับหานตง โชคดีที่แขนเสื้อเธอทั้งกว้างและยาวพอที่จะบดบังบาดแผลและรอยเลือด อย่างน้อยก็สามารถซ่อนจากสายตาสาวใช้ตัวน้อยไปได้ชั่วคราว ไม่อย่างนั้นบ่าวเจ้าปัญหาคงโวยวายร้องไห้ยกใหญ่อีก ชิงลี่มองชายหนุ่มที่นั่งตรงกันข้าม ซึ่งหยิบหนังสือที่วางอยู่บนเบาะขึ้นมาอ่าน ไม่สนใจเธอแม้แต่นิดเดียว ราวกับว่าเธอเป็นแค่สิ่งแปลกปลอมที่เพิ่มเข้ามาในรถม้า แต่ไม่สามารถเข้าไปอยู่ในโลกอันสงบสุขของเขาได้ ซึ่งก็ทำให้เธอสามารถสำรวจชายตรงหน้าได้เต็มที่ นางร้ายสาวขบคิดพิจารณาท่าทีเย็นชาของเขาด้วยความสงสัยใคร่รู้ หรือว่าเป็นนิสัยของพวกราชวงศ์สูงศักดิ์ที่ต้องวางมาดให้เย่อหยิ่งและดูเข้าถึงยากไว้ก่อน ยิ่งมองนางร้ายสาวก็ยิ่งเพลิน คนอะไรหน้าตาและกิริยาไร้ที่ติ ขนาดนั่งในรถม้าที่ประดับโอ่อ่าหรูหรา รัศมีที่อยู่รอบตัวเขากลับโดดเด่นบดบัง จนทำให้ข้าวของราคาแพงจัดรอบกายดูมัวหมองไปทันที ชิงลี่พลันนึกสงสัยขึ้นมาว่า เขาจะมีช่วงเวลาที่เผลอไผลมองใบหน้าตัวเองในกระจกจนเคลิ้มลอยบ้างไหม ขนาดเธอเองยังอดชื่นชมใบหน้าของหยวนเย่ชิงอยู่หน้ากระจกเป็นนานสองนานไม่ได้ เมื่อนึกถึงความสวยของหยวนเย่ชิงแล้ว เธอก็สะดุ้งวาบในอก จริงสิ วิ่งสู้ฟัดมาขนาดนั้น แล้วสภาพของเธอในตอนนี้จะทุเรศขนาดไหนกันเนี่ย เมื่อชิงลี่นึกขึ้นได้ ก็พลันรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองขึ้นมา นางร้ายสาวลูบปลอยผมให้เข้าที่เข้าทางอย่างแนบเนียน มือน้อยจับไปตามใบหน้าตัวเอง เพื่อเช็คสภาพในตอนนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้าง เธอสอดสายสายตาหากระจก แต่ก็ไม่พบอะไรที่สามารถสะท้อนเงาให้เห็นสภาพตัวเองในตอนนี้ได้เลย ชิงลี่เหลือบมองคนตรงหน้า เมื่อเห็นว่าเขายังคงสนใจหนังสือเล่มหนาในมือ จึงเสหยิบถ้วยชาขึ้นมาจิบ ก่อนยกมันขึ้นสูงระดับสายตา พยายามส่องเงาตัวเองกับถ้วยชาเซรามิกสีขาวมันวาว ซึ่งมีลวดลายเพียงด้านล่าง แต่ด้วยความที่เป็นเนื้อขุ่น เธอพยายามส่องเท่าไหร่ก็มองไม่เห็น เลยต้องยกถ้วยชาเข้ามาใกล้หน้ามากขึ้นเรื่อยๆ เจ้าทำอะไร น้ำเสียงทุ้มติดเรียบเย็นดังขึ้น นางร้ายสาวชะงักกึก จนน้ำในถ้วยชาใบน้อยเกือบกระชอกออกมา ร้อนตัวกลัวว่าเขาจะรู้ว่าเธอกำลังเช็คความสวยของตัวเองอยู่ ปากจึงรีบเอ่ยรัวเร็ว หม่อมฉันกำลังพิจารณาถ้วยชาของท่านอ๋องอยู่เพคะ เนื้อมันเนียนสวยนัก ทั้งมันวาวส่องสะท้อนแสงไฟราวกับไข่มุก ทั้งลวดลายยังงดงามแปลกตา อย่างที่หม่อมฉันไม่เคยพบเห็นจากที่ใดมาก่อน ช่างคงตั้งใจทำสุดฝีมือ และเสียหยาดเหงื่อไปมาก กว่าจะออกมาเป็นถ้วยชาใบนี้ได้ หากหม่อมฉันได้นำไปใช้ดื่มชาที่จวน คงจะมีความสุขยิ่งนัก ชิงลี่หอบหายใจเล็กน้อย หลังจากพล่ามมายืดยาว ไม่แม้แต่จะเว้นวรรคหายใจ ภายในรถม้า นอกจากเสียงล้อบดถนนแล้ว ก็ปราศจากซุ้มเสียงอื่นใด นางร้ายสาวนึกอยากกัดลิ้นตัวเอง ให้หายไปหลังได้สติ เมื่อกี้พูดอะไรออกไปวะ ยิ่งเมื่อเหลือบเห็นสีหน้าของเขาที่มองมา ราวกับเธอเป็นตัวประหลาด ใบหน้าก็ยิ่งเห่อร้อน ดุจอังกับเตาไฟ ไปจิ้งเองก็ไม่รู้จะพูดอะไร เพราะตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยมีผู้ใดชื่นชมถ้วยชาของเขาถึงเพียงนี้มาก่อน ทว่าเมื่อเห็นมือกำถ้วยชาใบดังกล่าวไม่ยอมปล่อย ทั้งยังเอ่ยหนักแน่นจริงจังถึงเพียงนั้น เอาไปสิ ข้าให้ จะอย่างไรก็เป็นเพียงถ้วยชาใบหนึ่ง อีกทั้งนางยังใช้ไปแล้ว แต่ไรมาเขาก็ไม่ใช้ของร่วมกับผู้อื่น อย่างไรก็ต้องให้พ่อบ้านซุนนำไปทิ้งอยู่ดี ให้นางไปก็ไม่มีอะไรเสียหาย กล่าวจบ ชายหนุ่มผู้สูงศักดิ์ก็ก้มลงอ่านหนังสือต่อ ทว่าเมื่อไม่ได้ยินอีกฝ่ายตอบอะไร จึงเงยหน้าขึ้น เขามองไปยังชุดถ้วยชา ซึ่งประกอบด้วยกา และถ้วยชาลวดลายเหมือนกันอีก3ใบอย่างครุ่นคิด ก่อนจะมุ่นหัวคิ้วถามเพื่อความแน่ใจ หรือเจ้าจะเอาทั้งชุด ชิงลี่นิ่งค้างไปชั่วขณะ ก่อนจะส่ายหน้าหวือ เมื่อประมวลผลได้ เธอชูถ้วยชาในมือพลางเอ่ยจริงจัง หม่อมฉันพอใจกับใบนี้แล้วเพคะ ขอบพระทัยท่านอ๋องยิ่งนัก นางร้ายสาวพึมพำขอบคุณเสียงแผ่วตามมารยาทอันควร ไปจิ้งพยักหน้าเบาๆเป็นเชิงรับรู้ แล้วจึงเปิดหนังสืออ่านต่อ ไม่ใส่ใจเด็กสาวอีก บรรยากาศในรถม้ากลับมามีเพียงเสียงล้อรถบดถนน สลับกับเสียงพลิกหน้ากระดาษเป็นระยะ ช่างสงบเงียบ ตรงกันข้ามกับภายในใจของชิงลี่โดยสิ้นเชิง ที่ยามนี้ราวกับมีม้าศึกห่อตะบึง กู่ร้องโหยหวนอยู่ก็ไม่ปาน น่าอาย น่าอายที่สุด ทำไมเธอถึงรู้สึกพ่ายแพ้ตลอดเวลา ทั้งที่เขาก็ไม่ได้ทำอะไร ทำไมกันนะ ทำไม ชิงลี่ยืนกางแขน ให้เสี่ยวซีจัดการ แต่งตัวเปลี่ยนชุดใหม่ ในร้านตัดเย็บชุดสตรีแห่งหนึ่งในตัวเมือง สองนายบ่าวอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมขนาดกว้าง รอบด้านรายล้อมด้วยชุดกระโปรงของหญิงสาวมากมาย ข้างผนังมีโต๊ะกระจกทองเหลือง และถาดวงกลม ซึ่งวางไว้ด้วยเครื่องประดับหลากหลายรูปแบบ คุณหนู แบบนี้บ่าวไม่เอาแล้วนะเจ้าคะ ท่านห่างสายตาข้าทีไร เป็นต้องได้แผลทุกที เสี่ยวซีตาแดง สูดน้ำมูก พลางช่วยแต่งตัวให้เจ้านาย ชิงลี่หัวเราะหึหึก่อนยกนิ้วเคาะศีรษะกลมของเด็กสาว ขี้แยอย่างเจ้า ถึงอยู่แล้วจะช่วยอะไรข้าได้ เสี่ยวซีเบะปากเหมือนจะร้องไห้อีกรอบ มองค้อนคนตรงหน้าด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ นางตกใจแทบตายเมื่อเข้ามาในห้องแต่งตัว แล้วคุณหนูเผยให้เห็นบาดแผลและรอยเลือดที่พยายามใช้แขนเสื้อปิดบังเอาไว้ ทั้งยังไม่ยอมเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น เพียงบอกว่าเกิดอุบัติเหตุและเข้าใจผิดเล็กน้อย ไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่ จึงอาศัยติดรถม้าของท่านอ๋องเจ็ดที่นางแสนหวาดกลัวกลับจวน จะอย่างไรก็เถิด อย่างน้อยที่สุดก็น่าจะไปหาท่านหมอเสียหน่อย แม้ว่าจะได้ยาของจิ้งอ๋องแล้วก็ตาม แต่นางไม่มั่นใจว่าในวันรุ่งขึ้นบาดแผลจะเลวร้ายลงหรือไม่ ท่านอ๋องเจ็ดนี่ก็อย่างไร แทนที่จะพาคุณหนูไปโรงหมอ กลับพาท่านมาร้านตัดชุดเสียได้ เสี่ยวซีพูดกระแทกเสียงด้วยความไม่พอใจ ชิงลี่เลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่งก่อนจะยิ้มขำ นี่แผ่นดินจะแยกหรืออย่างไร สาวใช้ผู้หวาดกลัวท่านอ๋องขาว จนขึ้นสมองหายไปไหนเสียแล้วเล่า คุณหนู ท่านอย่าได้บ่ายเบี่ยงความสนใจ หนนี้บ่าวไม่ยอมนะเจ้าคะ แผลลึกเช่นนี้ ทิ้งไว้อย่างไรก็เป็นแผลเป็น นางร้ายสาวทำปากยื่นเมื่อถูกจับได้ว่าพยายามหันเหความสนใจของสาวใช้จอมกังวลไปทางอื่น นี่ข้าสอนเจ้าดีเกินไปใช่หรือไม่ คุณหนู ท่านเป็นหญิงสาวจะปล่อยให้มีแผลเป็นติดตัวไม่ได้นะเจ้าคะ ทำไมจะไม่ได้ โธ่ เช่นนี้จะหาเจ้าบ่าวดีๆ ออกเรือนได้อย่างไรกันเจ้าคะ ได้สิ กว่าเจ้าบ่าวจะเห็นแผลเป็นก็อยู่ในห้องหอแล้ว ทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะตอนนั้น ชิงลี่ยักไหล่ขณะพูด ทำเอาสาวใช้อึ้งไปทันที ไอ้หยา เสี่ยวซีอ้าปากหวอ นอกจากคำอุทานแล้วก็นึกสิ่งใดไม่ออก เอาเถอะน่าข้าว่าบางทียาของท่านอ๋องอาจจะดีกว่ายาหมอทั่วไปด้วยซ้ำ ตอนนี้ข้าไม่รู้สึกเจ็บหรือปวดแผลเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ถ้าอาการไม่ดีขึ้น วันพรุ่งข้าจะไม่ดื้อดึงอีก จะยอมให้เจ้าพาไปโรงหมอแน่ เธอพูดทรงๆ แต่ในใจย่อมรู้ดีว่าไม่มีทางไปหาหมอเด็ดขาด เพราะหากพวกหูตาสับปะรดในจวนรู้เห็นขึ้นมา ทีนี้ล่ะ เรื่องเล็กต้องเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาแน่ เสี่ยวซีพยักหน้ายินยอมอย่างเสียไม่ได้ เพราะอย่างไรคุณหนูของนางก็เป็นคนที่พูดคำไหนคำนั้น ไม่ชอบให้เซ้าซี้ และไม่มีทางเปลี่ยนความคิดง่ายๆ หากตัดสินใจไปแล้ว เด็กสาวดึงชายกระโปรงเย่ชิงให้เข้าที่และสำรวจดูความเรียบร้อย แล้วจึงเดินไปหยิบถาดกลมที่วางอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งขึ้นมา คุณหนูต้องการชิ้นไหนหรือไม่เจ้าคะ ชิงลี่หันไปมองเครื่องประดับ10 กว่าชิ้นในถาด ทั้งรูปแบบและสีสันสวยงามละลานตา คนที่อยู่และคุ้นเคยกับของสวยๆงามๆมาตลอดชีวิตดาราอย่างเธอ นึกชอบและอยากได้เครื่องประดับตรงหน้าเช่นกัน ไม่ดีกว่า ข้าไม่อยากเสียเงินกับของพวกนี้มากนัก เธอหักใจไม่มองพวกมันอีก เวลานี้เธอไม่ได้มีเงินมากมาย พอจะจับจ่ายใช้สอยสุรุ่ยสุร่ายอีกแล้ว เงินก้อนที่ได้มาจากพ่อบ้านจงครานั้น เธอก็ต้องเก็บเอาไว้ก่อน เผื่อว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันอะไรขึ้น จะได้มีทางหนีทีไล่ ส่วนของพวกนี้เอาไว้เธอหาลู่ทางทำเงิน และเลี้ยงตัวเองได้ ค่อยมาช็อปกระจายให้สาแก่ใจ สองนายบ่าวที่แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดินออกมาจากห้อง ฮูหยินเจ้าของร้าน ซึ่งเป็นหญิงร่างท้วม รีบก้าวเข้ามาเอ่ยชื่นชม ช่างงดงามอะไรเช่นนี้ แม้จะเป็นคำพูดติดปากที่ใช้ทุกวันเพื่อให้ลูกค้าพอใจ แต่ครานี้นางชื่นชมจากใจจริง แม้แต่นางเองยังไม่คิดเลยว่าชุดที่ตนออกแบบจะงดงามได้ถึงเพียงนี้ คุณหนู เครื่องประดับที่ข้าจัดไว้ให้ไม่ถูกใจหรือเจ้าคะ ฮูหยินถามขึ้น เมื่อสังเกตเห็นว่าแม่นางน้อยไม่ได้เลือกหยิบเครื่องประดับชิ้นใดเลย วันนี้ข้าไม่ได้ถือถุงเงินใบใหญ่มา ไว้วันหน้าค่อยมาร้านฮูหยินใหม่อีกครั้ง ชิงลี่ตอบด้วยรอยยิ้มน้อยๆ เพื่อตัดบทไม่ให้เจ้าของร้านเซ้าซี้ต่อ ทว่าอีกฝ่ายกลับหัวเราะคิกคัก พลางโบกมือไปมา คุณหนูท่านนี้อย่าได้เกรงใจเลย ค่าชุดคุณหนูทั้งหมด คุณชายบนรถม้าให้บ่าวชายมาจัดการเรียบร้อยหมดแล้วเจ้าค่ะ เพียงแต่คุณชายจ่ายเกินราคาชุดมาเยอะทีเดียว หากคุณหนูจะหยิบปิ่นสักอัน หรือสร้อยสักเส้น ข้าก็ไม่คิดเงินเพิ่มหรอก ฮูหยินเจ้าของร้านพูดด้วยรอยยิ้มกว้างขวาง แสดงความจริงใจว่าไม่ต้องการเอาเปรียบลูกค้า นางยกมือเรียกสาวใช้ ให้ยกถาดเครื่องประดับออกมาสองถาด เพื่อให้แม่นางน้อยเลือก ชิงลี่เลิกคิ้วนิดๆ โอ้ ลืมไปว่าคนที่เธอมาด้วยน่ะ ระดับจิ้งอ๋องผู้ล่ำซำเชียวนะ นางร้ายสาวคิดได้ดังนั้น จึงหันไปพิจารณาเครื่องประดับละลานตาทั้งสองถาด ทุกชิ้นล้วนประณีตและมีเอกลักษณ์ สมกับเป็นร้านชื่อดังแห่งหนึ่งในจิ้นโจว ชิงลี่หรี่ตา ก่อนหันไปยิ้มหวานกับเจ้าของร้าน แล้วกล่าวชัดเจน เช่นนั้นข้าเอาทุกชิ้นเลยก็แล้วกัน ฮูหยินร่างท้วมนิ่งค้างไป ปากกว้างหุบยิ้มฉับ ก่อนจะไอคอกแคก แล้วเอ่ยอย่างบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่น หากคุณหนูต้องการทั้งหมด ก็คงจะต้องจ่ายเพิ่มเป็นเหรียญทองมากโขอยู่เจ้าค่ะ ดูเอาเถิด เพียงแค่ปิ่นหยกราตรีอันเดียว ก็มีค่าเกิน20ตำลึงแล้ว ทั้งสองถาดรวมกันนั้น สามารถซื้อบ้านขนาดกลางในจิ้นโจวได้เลยด้วยซ้ำ ชิงลี่ชี้ไปทางหานตงที่ยืนรออยู่ด้านหน้า พลางยิ้มหวานหยดย้อยให้เจ้าของร้าน เงินส่วนต่าง หูหยินไปเก็บกับชายชุดน้ำเงินที่ยืนอยู่ตรงนั้นได้เลย หญิงร่างท้วมได้ยินดังนั้น จึงทำสีหน้าคล้ายเข้าใจอะไรบางอย่าง อ๋อ เช่นนั้น คุณหนูรอสักครู่นะเจ้าคะ หญิงร่างท้วมรีบโบกมือไล่บ่าวรับใช้ไปห่อของให้ลูกค้ารายใหญ่ผู้นี้ ก่อนจะบอกให้บ่าวชายผู้หนึ่งนำค่าใช้จ่ายและรายการของไปยื่นให้ชายชุดน้ำเงิน ที่ยืนหันหลังถือดาบนิ่งอยู่หน้าร้าน หานตงหันไปมองเมื่อมีคนเรียก เขายื่นมือไปรับกระดาษสีน้ำตาลมาอ่าน เมื่อกวาดตาดูคร่าวๆ แล้วก็ต้องอึ้งไปกับยอดรวมที่สามารถจ่ายค่าอาหารของวังเสวี่ยอิ่นได้เป็นสัปดาห์ ชายหนุ่มหันขวับมาถลึงตามองเด็กสาว ชิงลี่ยักคิ้วก่อนแบมือพร้อมยักไหล่เป็นทำนองว่าอยากจ่ายให้แต่แรกเองทำไมล่ะ ส่งผลให้หานตงยิ่งมองเธอ ราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ นางร้ายสาวลอบยิ้มกริ่มในใจ ฮึ ไปจิ้ง นายทำเอาคนอย่างโหลชิงลี่ไปไม่เป็นหลายทีแล้ว ให้ฉันได้เอาคืนผ่านลูกน้องนายบ้างเถอะ อีกอย่างเจ้าตงตงนี่แกล้งสนุกชะมัด ผิดคาดเมื่อท่านอ๋องหนุ่มมาส่งเธอแล้วกลับไปอย่างเงียบๆไม่พูดอะไรเลยไม่แม้แต่จะดุเธอเรื่องใช้เงินเขากว้านซื้อเครื่องประดับมาหมดถาดทำเอาเธอหมดสนุกไปเลยทีเดียวชิงลี่และเสี่ยวซีกลับเข้าจวนโดยไม่มีใครสงสัยอะไรบ่าวตัวน้อยประคองคุณหนูของตนให้ค่อยๆนั่งลงบนเตียงแล้วกุลีกูจอไปจัดเตรียมอ่างน้ำและผ้ามาเช็ดตัวให้เธอท่าทีระมัดระวังจนเกินเหตุของสาวใช้ทำเอาชิงลี่กลอกตามองบนพลางถอนหายใจแรง ซีเอ๋อข้าไม่ได้ใกล้ตายนะ คุณหนูอย่าได้ประมาทเลยเจ้าค่ะแค่ท่านไม่ยอมไปโรงหมอบ่าวก็กลัวจะตายอยู่แล้วสาวใช้ตัวน้อยบ่นเป็นเชิงตัดพ้อพลางชุบน้ำเช็ดตัวให้เจ้านายชิงลี่ถอนหายใจ รู้แล้วน่าบอกแล้วไงว่าหากข้ารู้สึกไม่ดีจะเรียกเจ้าทันทีอีกอย่างอันที่จริงแผลก็ไม่ได้ลึกอะไรเรื่องนี้เธอไม่ได้โกหกเสี่ยวซีตอนที่เจ้านั่นแทงเข้ามากลับยั้งมือทันทีที่ปลายดาบสัมผัสกับเนื้อเธอแต่เป็นเพราะเธอตกใจบวกกับความสำออยส่วนตัวจึงวูบหมดสติไปพักหนึ่งไม่อย่างนั้นเธอก็ต้องตรงดิ่งไปหาหมอก่อนอยู่แล้วไม่เอาชีวิตตัวเองมาเสี่ยงหรอก ข้าง่วงจะเข้านอนแล้วเธอดึงแขนกลับเป็นเชิงบอกให้เสี่ยวซีหยุดเช็ดตัวได้แล้วหาวออกมาเสียงดังจนสาวใช้ตาโต คุณหนูใหญ่ไม่ปิดปากเจ้าคะบ่าวตัวน้อยเอ่ยปากตำหนิด้วยความเคยชิน โอ้ยเสี่ยวซีวันนี้ข้าบาดเจ็บนะข้าจะเปิดปากหาวอย่างไรก็ได้ไปไปไปเจ้าไปนอนได้แล้วข้าง่วงจะตายอยู่แล้วชิงลี่ปัดมือไล่ส่งๆด้วยสีหน้ารำคาญก่อนเอนตัวลงนอนแล้วห่มผ้าขึ้นคลุมถึงคอเรียบร้อยเสี่ยวซียืนงงกับอาการผีเข้าผีออกของเจ้านายใจนึกอยากจะลากนางขึ้นมาเช็ดตัวให้สะอาดแต่เมื่อเห็นอีกฝ่ายนอนหลับตาพริ้มแล้วก็คิดว่าวันนี้นางเจอเรื่องร้ายแรงมาคงอ่อนเพลียยิ่งนักให้นอนหลับพักผ่อนฟื้นฟูร่างกายและจิตใจคงดีกว่าจึงเก็บของแล้วค่อยๆย่องออกจากห้องไม่ให้เกิดเสียงดังรบกวนคนบนเตียงสิ้นเสียงงับประตูคนที่เสี่ยวซีคิดว่าหลับไปแล้วด้วยความอ่อนเพลียก็ลืมตาโพลงชิงลี่เด้งตัวขึ้นก้าวลงจากเตียงก่อนออกแรงลากเบาะนอนให้ลงไปกองพื้นอย่างไม่เกรงใจแผลที่ท้องขณะนี้ความอยากรู้ส่งผลให้อะดรีนาลีนแล่นทั่วกายของเธอไปหมดเธอคลำรอยต่อสี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงเตียงที่คาดว่าจะเป็นช่องลับซึ่งเธอสังเกตเห็นด้วยความบังเอิญเมื่อวันก่อนชิงลี่พยายามหาวิธีเปิดมันอยู่นานแต่ไม่ว่าจะเอาอะไรมาแคะหรืองัดก็หาทางเปิดไม่ได้โอ้ยหงุดหงิดสุดท้ายด้วยความโมโห มือเล็กจึงทุบลงไปที่แผ่นสี่เหลี่ยมอย่างแรง เพื่อระบายอารมณ์ทว่ากลับทำให้แผ่นพลิกขึ้นมาอย่างง่ายดาย เฮ้ย นางร้ายสาวทดลองผลักแผ่นไม้ขึ้นลง ก็พบว่ามันใช้หลักการเดียวกันกับฝาถังขยะที่เธอเคยเห็นในโลกเดิมของเธอเท่านั้น ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยแม้แต่น้อย ชิงลี่ยักไหล่ก่อนล้วงลงไปในช่องลับ หยิบของแต่ละอย่างขึ้นมา ซึ่งประกอบด้วยมีดสั้นหนึ่งเล่ม จี้หยกครึ่งวงกลมหนึ่งอัน ขวดกระเบื้องสีน้ำตาล ขนาดเท่าฝ่ามือ ซึ่งมีจุกปิดไว้3ขวด และสมุดปกแดงเล่มหนาหนึ่งเล่ม ในบรรดาสิ่งของทั้งหมด ชิงลี่สนใจสมุดปกแดงมากที่สุด เมื่อเปิดมาแล้วก็พบว่าเป็นคล้ายสมุดบันทึกที่เย่ชิงเขียนเอาไว้ นางร้ายสาวมองสมุดปกแดงที่อยู่ในมือตัวเอง ไหน มาดูซิยายเด็กยวนว่าเธอซ่อนความลับอะไรเอาไว้กันแน่ ลึกเข้าไปในป่ามืดทึบบนหุบเขาเทียนซาน ปรากฏร่างในชุดดำสองคน กระโจนผ่านแมกไม้อย่างคล่องแคล่วรวดเร็ว จนตาคนปกติมองตามไม่ทัน เห็นได้ชัดว่าวิชาตัวเบาทั้งคู่ลึกล้ำพอกันทว่าจู่ๆคนหนึ่งก็หยุดลงกระทันหัน ร่างลอยลิ่วลงแตะพื้นดิน เขายืนนิ่งอยู่เช่นนั้น ก่อนจะคลายผ้าที่อำพรางใบหน้าออก เผยให้เห็นรอยแผลเป็นที่ลากยาวเป็นรอยขวางเด่นอยู่กลางใบหน้า ห้วนซาน เป็นอะไรไป เสียงเล็กดังขึ้นจากคนชุดดำที่ตามหลังมาเมื่อครู่ นางดึงผ้าอำพรางใบหน้าลง เผยให้เห็นใบหน้าตอบแหลม นางมองชายหนุ่มที่เม้มริมฝีปาก ราวกับกำลังครุ่นคิดตัดสินใจบางสิ่งอยู่ เซินหลิน ข้ายังกลับไปสำนักไม่ได้ ข้าต้องไปหาโม่เอ๋อ เขาพูดจบก็เปลี่ยนทิศทางจะกลับไปทางเดิม ฮัวซาน เจ้าไปไม่ได้นะ หญิงสาวรีบไปขวางไว้ ชายหนุ่มผลักนางออกให้พ้นทาง ข้าต้องคุยกับนางให้รู้เรื่อง เจ้า เพียงบุกเข้าวังช่างอินก็เป็นเรื่องมากพอแล้ว นี่เจ้าเสียสติไปแล้วหรือ นางยื้อยุดแขนชายหนุ่มเอาไว้ พลางเอ่ยเสียงดัง ข้าน่ะหรือเสียสติ ฮัวซานหันมาตะโกนถาม จ้องมองอีกฝ่ายด้วยในตาแดงฉาน เซินหลินหลบสายตา พวกเจ้าต่างหากที่เสียสติกันไปหมดแล้ว เหตุใดจึงรวมหัวกันปิดบังข้าเรื่องนาง ข้าเป็นคนเดียวที่ไม่รู้ว่านางกลายเป็นแบบนี้ ชายหนุ่มตะคอกจนเส้นเลือดตรงลำคอปรูดโปน เพราะพวกเรารู้ว่าเจ้าจะเป็นเช่นนี้ไงเล่า เซินหลินตะคอกกลับ น้ำตาคลอ ขณะมองอีกฝ่ายอย่างตัดพ้อ ก่อนจะเอ่ยเสียงแผ่วคล้ายอ้อนวอน ฮัวซาน ยามนี้สถานการณ์ของสำนักเราเป็นเช่นไร เจ้าก็รู้ดี ศิษย์พี่หนึ่งกับศิษย์พี่สองหายตัวไป เป็นหรือตายก็สุดรู้ได้ ศิษย์พี่แปดก็วางมือหลบหนีไปแล้ว หากเจ้ายังบ้าคลั่งเสียสติเช่นนี้อีก พวกเราทั้งหมดได้จบสิ้นกันอย่างแท้จริงแน่ เรื่องโม่เอ๋อปล่อยให้เป็นหน้าที่ข้าเถิด ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นห่วงนาง ข้าก็ไม่ต่างกัน ข้าไม่มีทางปล่อยให้น้องเล็กของเราเป็นอันใดไปเป็นอันขาด ฮัวซานไม่ตอบ แต่เซินหลินรู้ดีว่าท่าทางเช่นนี้ของอีกฝ่ายหมายถึงเขายินยอมรับฟังนางแล้ว นางจึงรีบโน้มน้าวเขาต่อด้วยการยกคำสั่งของอาจารย์มาอ้าง ยามนี้นางกำลังอยู่ในระหว่างการปฏิบัติภารกิจใหญ่อยู่ ตอนนั้นท่านอาจารย์กำชับอย่างเข้มงวด ไม่ให้ผู้ใดเข้าไปกวนนางเด็ดขาด เจ้าจำไม่ได้หรือ ฮัวซาน เจ้าก็รู้ดียิ่งกว่าใคร ว่างานในครั้งนี้มีความหมายกับซาโม่มากเพียงใด นางต้องอดทนมาเนิ่นนานเท่าไหร่ หากนางหายป่วย แล้วพบว่าเจ้าทำให้แผนการของนางเสีย นางไม่มีวันให้อภัยเจ้าแน่ ความเป็นจริงจากปากของเซินหลินกระแทกอกเขาจนจุกนิ่ง ไม่สามารถโต้เถียงอะไรออกไปได้แม้แต่ครึ่งคำ เพราะเขานี่แหละที่เป็นคนรู้จักโม่เอ๋อดีที่สุด เขารู้ว่านางเข้าร่วมสำนัก หาใช่เพื่อแผ่นดิน แต่นางมุ่งหวังการแก้แค้นให้มารดาตนเอง เขารู้ว่านางต้องผ่านอะไรมาบ้าง กว่าจะเข้าใกล้ภารกิจสำคัญในครั้งนี้ เขารู้ดีทุกสิ่ง กระนั้นภาพดวงตากลมโตที่มองเขาอย่างคนแปลกหน้าในวันนี้ ก็ผุดขึ้นมาทำร้ายความรู้สึก จนยากที่เขาจะยอมรับความจริง ซาโม่หยวนเย่ชิง เขายังจำวันแรกที่พบนางได้ดี เด็กน้อยตัวเล็กกระจิตริดผู้มีใบหน้างดงามน่ารักกว่ากีบดอกไม้ทว่าในตากลับโศกเศร้ายิ่งผู้นั้น
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย
หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ